สวัสดีคร
สวัสดีคร
ั
ั
บ
บ
ก็มากันอีกเช่นเคย
ครับ จันทร์ถึงศุกร์
ครับ ก็เปลี่ยนหน้ากันมาใครว่างก็มา
ครับสลับกันเรื่อยไป
สลับกันเรื่อยไปใคร
อ่า
ครับ
มีงานก็ไปใครว่างก็มา
ครับ
อ่า
เราจะไม่ให้ขาดหายไปไหนเราจะอยู่รบกวนท่านอยู่เนี่ย
ผม <laughs> อย่ามาลง
ไม่ได้รบกวนเขาเรียกมาคุยเป็นเพื่อนกัน
<laughs> เอาบางคนลูกจะนอนไอ้ไอ้พวกนี้มาอีกแล้ว
เอ้าก็
ลูกเต้าก็จะนอนมาโว้ ลูกหลานก็ตื่นอีกแล้ว
ไม่อ๋อลูกเล็กๆใช่ไหม
ใช่
ครับ
แต่ลูกโตๆก็ต้องไปโรงเรียน
ต้องไปโรงเรียนลูกเล็กๆก็สามเดือนสี่เดือนพอจะนอนเดี๋ยวแว้วขึ้นอีกแล้ว
อ่า เอาเป็นว่าเราเป็นพี่เป็นน้องเป็นเพื่อน
ครับ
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 หรือว่าถ้าจะอายุเยอะหน่อยก็เป็นปู่ย่าตายาย
ได้เลย
ใช่
ที่เอาสิ่งดีๆมาบอกกล่าวบอกเล่ากัน
ครับ
เป็นเพื่อนกันในยามบ่ายๆอย่างนี้ทางช่อง
ทางช่องฟ้า
ฟ้า ฟ้า
ฟ้า
วัน
วัน
วันใหม่
ใหม่
ใหม่ของเราเนี่ย
ฟ้าวันใหม่แล้วมีแต่ของใหม่ๆมีแต่ของดีๆมาให้พี่น้องทั้งทุกบ้านทุกครัวเรือน
อ้าวก็นี่ไงสโลแกนก็
อ่ะ
นั่น
ไง
นะคิดเพื่อชาติ
คิดเพื่อชาติ
ทำเพื่อคุณ
ใช่
นี่นะฮะคือช่องฟ้าวันใหม่ของเรานะครับ
เห็นไหม ครับ
ส่วนท่านใดนะฮะจะแสดงความคิดเห็นหรือติชมรายการของเรานะฮะก็ส่ง เอส เอ็ม เอส ได้ที่หก สี่ หก สี่ สอง หนึ่ง สอง สามนะครับ
ครับ
ครับ
ติชมพวกเราได้หรือมีข่าวอะไรจะแนะนำให้พวกเรามาอ่านในรายการก็ได้เลย
อ่
ได้
ครับผม
า
เลย
คือพวกเราก็ไม่ค่อยบ่ายยอกันสักเท่าไหร่แล้วแต่ชมมาเราก็จะยิ้มทั้งวันแหละฮะ
ถ้าวันไหนท่านตำหนิมาก็ นั่งหน้าบึ้ง
อ้าวงอหน่อยหนึ่ง
งอไอ้เขาเรียกติเพื่อก่อคนเราถ้าไม่ติเลยจะไม่รู้ตัว
คือไม่ว่าหรอกเราติ
ครับ
ใช่
ติก็ติได้แต่เราจะข้ามไปเราไม่อ่าน
ครับ <laughs> ทำไมไม่อ่าน
เรามองแวบๆเรารู้อันนี้ด่านี่หว่า
อ๋อ
เราจะข้าม
เราเราก็เลยไป
เออ
ครับ
บางทีเข้าบ้านเมียเห็นเนี่ยมาแต่แหมเข้าบ้านแล้วทำหน้างอใช่ป่ะ
คนเรา จริงๆว่า
ก็หน้าเราก็งออยู่ดั้งก็หักมาตั้งแต่ไหนกันไรนะบอกเออ
พี่ยอด กินเจเทศกาลกินเจเราก็ต้องทำจิตใจให้สบายนะ
ใช่ใช่
ครับ
กินเจเนี่ยผมปีนี้เขาว่ามีสองรอบนะ
กิน
สองรอบ
มีสองรอบเขาบอกมีเดือนเก้าสองครั้ง
อืม
จากพบนี่คือร้อยกว่าปีจะเจอครั้งหนึ่ง
โอ้นี่นี่นี่เป็นร้อยปีกว่าจะวนมา
เป็นร้อยปี
ก็ตั้งแต่เราเกิด
เนี่ยนะ
ครับ
มาก็เพิ่งเจอหนนี้แหละตั้งแต่เรา
เพิ่งเจอ
โอ้เอารอบเดียวก็พอเลยพี่ยอดร้อยปีเนี่ยรอบเดียวพอ
เกิดอ่ะ ก็นี่นี่ยังไม่ถึงรอบเราเจอแล้วแสดงว่ามีมาก่อนแล้วเลยก่อนเราเกิดน่ะ
เอา ลอยกว่าเอ๊ะคนสมัยก่อนเขากินเจด้วยเหรอ
คนสมัยก่อนนี่คือว่าผม
อ้าว
ก็เราก็ไม่รู้อะนะ
ไม่รู้แต่ว่าพอเรามาอยู่กรุงเทพเราเริ่มรู้เพราะว่าพี่น้องไทยเชื้อสายจีนเนี่ยอยู่ในบ้านเมืองเราเยอะ
ครับ
ใช่
นะให้ทำให้เรารู้ไปด้วย
เขาก็บอกว่ามันมาฮิตกันจริงๆจังๆมาสักยี่สิบกว่าปีที่ผ่านมานี่เองอะนะ
ครับ โอ้ที่เยาวราชจัดใหญ่มากทุกปี
อ่าเนี่ย
ใช่บางคนกินเจแต่ก็บางคนก็ทำใจไม่ได้
ทำไมฮะ
ครับ
ต้องมีไก่ปลอมไส้ปลอม แล้วจะไปกินทำไมวินะ
ก็มนุษย์เนี่ยกิเลสก็ยังมีอยู่
ก็นั่นแหละกินก็ไม่ต้องไปนึกถึงไอ้พวกนี้เลยผักเล่นไปอย่างเดียวเลย
ใช่
แต่เอาเถอะนะขอ
เออ
ครับ
ขอให้
คะน้ามั่งผักบุ้งมั่งอะไรเ
ครับ
ขอให้กินให้ได้ก็ก็ไม่เป็นไร
ล่น
ใช่กินเจ
แต่คนแถวบ้านมีมีคนนะกินเจเหมือนกัน
ไงฮะ
กินผักเคี้ยวเหงือกเคี้ยวจะใบกระท่อม
เอาไม่ใช่เจนะฮะนั่นยาเสพติดแล้วครับ
เสพติดเสพติด
ฮะ
ครับกินเจเนี่ยเขาบอกว่าถือศีลกินเจห้ามกินเหล้าห้ามกินเนื้อสัตว์
เลอ
อ่า
ห้ามมีเพศสัมพันธ์ด้วยหรือเปล่านะกล้วย
อืม
เขาว่างั้นนะนะ
เอาถ้าเกิดจะมีอ่ะ
มีก็จะไปบอกใครสิ
มันง่ายนิดเดียวเคล็ดลับมันมี
อ้าว ทำไง
<laughs> ยังไง
ทำไง
ถือธงเหลืองไว้ก็ปักชึก
อ่ะก็ทำให้ได้ก็ได้บุญไงเป็นความ
ครับ
ใช่
เชื่อถือของพี่น้องชาวจีน
ครับผม
ซึ่งพี่น้องไทยเราก็เราก็หันมากินกันเยอะอยู่
ก็ทำตามกันไปนะครับ
ที่ภูเก็ตเนี่ยเขาบอกว่าคึกคักมากเลยภูเก็ตเนี่ยนะ
โอ้โห
ชาวภูเก็ตรอรับขบวนพระชมม้าทรงแน่นนี่นะครับ
ครับ
เขาบอกว่าวันที่ ยี่สิบห้า กันยายน สองห้าห้าเจ็ด ผู้สื่อข่าวรายงานว่าบรรยากาศ ตามถนนสายสำคัญในตัวเมืองภูเก็ตคักคึกคักไปด้วยประชาชนชาวภูเก็ตรวมทั้งนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติที่ออกมารอรับขบวนพระ ของศาลเจ้าเจ้าจ้อกงนาคาซึ่งเป็นศาลเจ้าแรกที่มีการประกอบพิธีแห่พระรอบเมืองภูเก็ตเนื่องในงานประเพณีถือศีลกินผักนะครับ
โอ้
นี่เนี่ยเขาบอกว่าที่ภูเก็ตเนี่ยศักดิ์สิทธิ์มากนะ
ศักดิ์สิทธิ์ยิ่งใหญ่ทุกปีนะที่นั่นนะ
ทุกปีทุกปี
นานเราเราเกิดมารู้ภาษาก็ได้ยินแล้วอ่ะ
ครับ
อ่าเขามีเสียบมีอะไรเงี้ย
ครับ
ใช่
นะเนี่ย
มีเสียบแล้วที่เสียบเสียบเนี่ยเขาเสียบจริงหรือเปล่า
บางทีเขา
อันนี้ต้องไปถามเขาดูก่อนนะ
เล่นมายากลกายกรรมอะไรหรือเปล่า
เขาเขาเขาคงจะจริงอ่ะผมว่านะ
บางคนก็เสียบนี่ทะลุนี่เลยนะโอ้โหเหล็กอันใหญ่แล้วเดินเฉย
ครับ
เป็นความเชื่อของพี่น้องชาวภูเก็ตนะเราอันนี้เราก็เราก็เคารพในความเชื่อของท่านนะครับ
ครับ ครับ
ครับ
ครับ
นอกจากนี้ผู้ที่มีบ้านเรือนอยู่ และสำนักงานตั้งอยู่บริเวณเส้นขบวนที่ แห่ผ่านเนี่ยครับ
เส้นทางขบวนแห่พระ
ครับ
ก็ได้มีการตั้งโต๊ะบูชาเพื่อสักการะองค์พระ และมีการจัดเตรียมประทัดจำนวนมากไว้จุดต้อนรับขบวนพระที่ผ่านมาด้วยนะครับ
โอ้
สำหรับพิธีแห่พระเป็นการออกประพาสเพื่อโปรดสัตว์เพื่อ เออหรือทำนองออกเยี่ยมเยือนราษฎรของพระมหากษัตริย์โดยมีขบวนธงและป้ายชื่อแห่นำขบวนในขบวนแห่จะมีม้าทรงแสดงอิทธิฤทธิ์ด้วยการใช้ของมีคมหรือเหล็กแหลมๆนะครับทิ่มแทงตามร่างกายต่างๆนะครับทั้งนี้ก็เป็นความเชื่อถือเป็นการรับเคราะห์แทนผู้ที่ถือศีลกินผักอ๋อเขาบอกว่ามันเป็นการรับเคราะห์แทนแทน
โอ้ ครับ
เหมือน
คนที่ถือศีลกินเจกินผัก
เหมือนว่าใครไปร่วมในพิธีเนี่ยจะได้หมดเคราะห์หมดโศก
ครับหมดเคราะห์หมดศอก
อ๋อ
คือม้าทรงเนี่ยรับเคราะห์ไปแล้ว
คนที่นั่นคือรับโศกรับเคราะห์ไป
เนี่ยนะครับอันนี้เป็นความเชื่อถืออย่างนั้นนะครับ
ครับ คือไม่เชื่อก็ต้องเชื่อเขามีมานานแล้วนะภูเก็ตเนี่ย
โอ้ยเขามีมานานมาก
ครับ
พวกมาทรงพวกแทงลิ้นแทงอะไรเงี้ย
ใคร
ใช่
ใครอยากไปเที่ยวดูจริงๆนะก็ก็ต้อง
ครับ
ต้องไปใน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 เทศกาลกินเจเนี่ยนะทุกปีทุกปีมีทุกปี
ใช่
มีทุกปี
ทุกปี
อ่าภูเก็ตเนี่ย
ไปต้องไปก่อนต้องไปจองโรงแรมไว้ก่อนงั้นไม่มีที่พัก
อืมครับ
ไปหมด
เต็มมาสิ
โอ้
เพราะว่าคนไปเยอะ
ครับก็ฝากไว้ด้วยฮะก็เป็นเรื่องดีๆนะครับการกินเจนะฮะการล้างท้องนะครับเราไม่กินเนื้อสัตว์สักวันเนี่ยเหมือนถึงต่ออายุเราได้เยอะนะครับ
เขาบอกว่าต้องล้างท้องก่อนนะ
ล้างท้อง
มันต้องดีท็อกลำไส้ให้สะอาด
เรา
ครับ
นี่ผมกำลังผลิต
ต้องเอา
อ่า
ดีท็อกจากธรรมชาตินะ
โอ
ดีท็อกนี่ผลิต้เองเลยเหรอ
ผลิตเองเอ้ยเว้ยไปทำเองเลยจ้างเภสัชเขาคิดให้
นึกว่าทำเอง
อ๋อ
เราท้องแบบเราล้างท้องแบบศรีธนญชัยได้ไหม
แล้วล้างยังไงป๋า
อ้าวก็บอกอาบน้ำล้างน้องให้สะอาดนะข้างนอกข้างใน
ครับ ครับ
ผ่าท้องรีดออกให้หมดทา
อันนั้นตายแล้วพี่ยอดตาย
เอาก็ไม่ได้ล้าง
อันนั้นตื่นมาไม่ต้องกินอะไรแล้วครับ
เออเขาบอกว่าความคิดเหมือนศรีธนญชัยเนี่ย
เอาก็ไม่ทา เออ
คือแปลอีกอย่างไปเป็นอีกอย่างไง
เห
ครับ
เขาได้ความโกรธที่พ่อแม่รักน้องมากเขาบอกอยู่บ้านดูแลน้องเลี้ยงน้องอาบน้ำให้น้องให้ดี
รอ ใช่ สะอาดทั้ง
ล้างทั้งข้างนอกข้างในนะ
ใช่
นี่เล่นผ่าท้องปลิ้นไส้ปลิ้นพุงน้องมาล้างคือตายไปแล้วอ่ะ
แต่ทาเขาไม่ไว้เหลืองใช่ไหม ดูแล้วหน้ายากไหม
อันนี้ก็ไม่เป็นนิยายนิทานพื้นบ้านเรา
ครับคือฉลาดเกินไป
อันนั้นไม่ดีฮะ
ครับผม อ่ะ
สาว
อะไรเรา
สาว
สาวถูกหลอก
เออก็บอกว่าอยู่ๆ
เอออันนี้อันนี้
เอ่ยขึ้นมาสาว
อันนี้น่าเจ็บใจมากนะ
อะไรพี่น่าเก็บใจ
คุณแช่ลองอ่านที่ผมผมสงสารเขาเนี่ย
อ๋อนี่เขาบอก
โอ
สาวถูกหล้อกโอนเงินซื้อ
ย
iPhone แต่ได้บ็อกเซอร์ใช้แล้ว
เอา
อ้าวมันเป็นยังไงฮะเดี๋ยวไปดูกันนะครับ
แล้ว แล้วมันไม่ได้เอาห่อมาด้วยเหรอ
ไม่ได้เดี๋ยวไปดูไปดูเนื้อข่าวว่าเขาว่ายังไง
เออ
เขาบอกวันที่ ยี่สิบห้า กันยายน สองห้าห้าเจ็ด นะนางรุ่งนภาจำปาศรีนะครับอายุ สี่สิบ ปีนะฮะอยู่ที่จังหวัดปทุมธานีได้ร้องเรียนผ่านผู้สื่อข่าวว่า
โอ้นั้น เอาอยู่ปทุมนี่
ลูกสาว อยู่ปทุมมาบ้านพี่ยอดเลยอ่ะ
เออ
นะฮะได้ร้องเรียนผ่านผู้สื่อข่าวว่าลูกสาวของตนเองเนี่ยฮะ
อ
ถูกืหลอกให้ซื้อโทรศัพท์มือถือนะครับ iPhone
ม ไอโฟน
แต่กลับได้เสื้อผ้าและกางเกงในบ็อกเซอร์ที่ใช้แล้วส่งมาให้แทนนะครับ
โอ้โห นี่ดูสิเสียทั้งเงินเสียทั้งความรู้สึกยังส่งเกงในที่ใช้แล้วมาเยาะเย้ยอีกนะ
โอ้โห
ครับผม
ไม่ใช่เกงในเนี่ยเกงบ็อกเซอร์
บ็อกเซอร์ที่ใช้แล้วด้วย
ใช้แล้วไอ้นั่นยังติดอยู่เลยอะ
อะไร
แป้งอะแป้งอาบน้ำเสร็จก็ปะแป้งแป้งยังติดอยู่เลยอะดูสินะ
ก็แป้งก็บอกว่าแป้งไปให้มันติดต่อกันไม่ได้ไอ้นั่น
ก็มันนึกไม่ทันไงก็ผมก็เรียกไอ้นั่นไว้ก่อน
เออ เออ ไอ้นั่นคือคือแป้งคือแป้ง
อ่า อ่า
นี่นะฮะจากการสอบถามนางลูกนภานะมารดาเด็กผู้เสียหายเล่าว่าลูกสาวของตนอยากได้โทรศัพท์
ดูดู
iPhone
อืม
และได้หาข้อมูลจากอินเทอร์เน็ตนะครับ
ดูที่ไหมล่ะดูที่
นั่นไง
พบเว็บเพจใน Facebook ชื่อขายโทรศัพท์มือถือจึงให้ความสนใจและได้ติดต่อเจ้าของเพจชื่อนายอภิสิทธิ์นะครับโอ้
โอ้
แม่ชื่ออภิสิทธิ์
ชื่ออภิสิทธิ์
โห
จะด้วย
ด้วย
โอ้ย
นะ
หัวหน้าหัวหน้า
<coughs> ไม่ใช่
ชื่อเดียวกับหัวหน้าหัวหน้าพรรค
ชื่อเดียวกับหัวหน้า
นามสกุล
นามกุลเวทเอามีเวทด้วยนะฮะ
เวชพันธ์เวชพันธ์
เอาโอ้โห
เวชภัณฑ์นะครับ
โอ้ยใจแวบนึกชื่อหัวหน้า
เอ่อ
นะครับเบอร์โทรศัพท์
ไม่
ศูนย์ เก้า สอง สี่ เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง ห้า ศูนย์ สาม
เออ
โดยสั่งซื้อโทรศัพท์ iPhone สี่ เอส ในราคา สามพัน บาทนะครับ
ถูกซะด้วยนะ
โอ้โหสี่
อืม
เอส นี่ยังไม่มีก็ เจ็ดแปดพัน ตอนเนี้ย
อ่าอ่า
ใช่
โอ้นี่ถูกมากเลยนะฮะ
อ่า ครับ
และได้ชักชวนเพื่อนสนิทให้ซื้อด้วยเป็นจำนวนสองเครื่อง
แหม
นั่น
โอ้โห คนเดียวไม่พอชวนเพื่อนด้วย
พลาดคนเดียวไม่พอชวนเพื่อนมาพลาดด้วย
อ้าวแม่เพื่อนรักกันนะมันต้องมีเหมือนกัน
เออ
ต้องตายพร้อมกันเนี่ย
ใช่ใช่
เออ
นี่ฮะเลยได้โอนเงินผ่านธนาคารไทยพาณิชย์เลขบัญชี แปด สอง เก้า สอง สาม หก ห้า สาม เก้า ถึง ห้า เป็นจำนวน หกพัน บาทนะฮะ
เอาสองเครื่องว่างั้น
โอ้
สองเครื่อง หกพันบาทเลย
สองเครื่องสองเครื่อง
อ่า
นะครับเมื่อวันที่ ยี่สิบ ที่ผ่านมานะฮะ
อ่า
คือจากนั้นได้รับจริงนะส่งมาทางไปรษณีย์ครับ
ได้รับได้มาสองกล่องจริงเลย
สองกล่องครับ
นี่ก็ดีอกดีใจกันทั้งบ้านเลยได้
โอ้
ครับ
รับแล้วลูกเต้าโอ้ยนี่ชัยโยโหหิ้วกันทั้งบ้าน
โอ้ยลูกฉันทันสมัย
อ่
อ่า
มีไอโฟนรุ่นใหม่ใช้ด้วย
า อ่า
อ่า
เอ
ใช่ สี่ เอสด้วย
อ
ซี เอส
มาโถ
นี่ฮะได้
สรุปแล้ว
ครับผม
จากนั้นก็ได้เปิดกล่องดูนะครับ
เป็นไงเห็นงู
ตกใจกันทั้งสองบ้าน
เจอ ไอโฟน สี่ เครื่องหรือไง
เจอเกงบ็อกเซอร์ทั้งสองกล่องเลยเนี่ยอย่างที่เห็นตามรูปเนี่ยนะฮะ
โอ้โห โอ้โห
โอ้เกงในบ็อกเซอร์ผู้ชายสีเหลืองที่ใช้แล้วมาด้วยหนึ่งตัวเมื่อเห็นดังนั้นแล้วจึงได้รีบโทรศัพท์กลับไปแต่ก็ไม่สามารถที่ติดต่อได้แล้ว
ครับ
และเมื่อพยายามติดต่อไปยังหน้าเพจก็ไม่สามารถเข้าได้เหมือนเดิมจึงทราบว่า ถูกหลอกซะแล้วลูกเขาหลอกแต่เต็ม
เขาหลอกแต่เต็มใจให้หลอก
ใจ ให้
ทำข้างนอกข้างใน
ช้ำข้างนอกทั้งข้างคนข้างบ้านด้วยอะไรเงี้ยฮะ
โอ้ข้างบ้านเพื่อนเพื่อนกันด้วย
โอ้แต่งยากเพลงเนี่ย
ไม่
ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยววันอาทิตย์นี้คุณเจอศิรินทาให้ศิรินทาให้ศิรินทาร้องหน่อย
เดี๋ยวให้แกร้องให้ฟังเจ้าของเพลงก็เลยต้องไปแจ้งความไว้เป็นหลักฐานว่าตัวเองกับเพื่อนบ้านเนี่ย
ครับ ครับ
ถูกหลอกขาย iPhone ซะแล้วก็ทำอะไรก็ต้องคิดดูให้ดีนะคนสมัยนี้ยุคนี้เนี่ยมันไว้ใจกันยากจริงนะพี่น้องนะ
ครับ
อืมต้อง
แล้วก็ต้องต้องต้องคิดด้วยว่า
ขนาดคน
iPhone สี่ เอส เนี่ย สามพัน เป็นไปไม่ได้
อืม
โอ้ย
ยังไม่มีตั้ง แปดพัน นะตอนนี้
นี่นี่
จริงๆตามห้าง
นี่แกเห็นว่ามันของถูกเนี่ยมั้งเนาะ
นึกว่าของหนีภาษีมาอะไรเงี้ย
เออเนี่ยก็ถูกหลอกกันไป
ครับ
มันมันเดี๋ยวนี้มันอะไรก็ไม่รู้เนาะ
อืม
ครับ
คนเนี่ยมันใช้ช่องว่างของของของความทันสมัยของเทคโนโลยีเนี่ยนะ
เออ
ครับ
มาหลอกเพราะฉะนั้นเราต้องศึกษาต้องดูว่า
ต้องดูให้แน่ให้ชัด
มันใช่ไหมหรือมันยังไงเอาให้ชัวร์เอาให้แน่ซะก่อน
มันจริงไหม ครับ
ก่อนที่ตัดสินใจโอนเงินไปให้เขาเพราะโอนไปแล้วมันก็ไปแล้วล่ะ
ผมว่าทางที่ดีไปซื้อที่ร้านเลยดีกว่า
อืม
ซื้อที่
เออ
มันแน่นอนเลย
ร้านเลย
เอาชัวร์เอาชัวร์
เอาชัวร์ๆไม่
คือที่ร้านมันก็แพงอะดิ
แพงหน่อยก็ยังดีนะ
ก็ยังได้ของมาใช้
ได้ของมาใช้แล้วก็ไม่ขายขี้หน้าเขาด้วยเนี่ยอายไปทั่วเลยเนี่ย
โอ้ไม่ต้องไปซื้อซื้อจีนแดงอะใช้เหมือนกันหมดแหละครับดูทีวี
อืม
ใช่
ได้ด้วย
ใช่
เห็นเขาลือว่าสองบ้านนี่ถูกหลอกใช่ไหมเขาลือเขาลือ
ถูกหลอก ครับ
เราก็เลยมาช่วยเขาลือด้วยนี่ไง
ใช่
อ๋อ คือไม่ได้เลยคือประนามประจานประจานคนหลอก
ไม่ใช่
ไม่ใช่
ประจานคนที่
เรา
ประณาม
หลอก
เรามาเตือนกัน
เราเตือนเรา
อ่า
แต่เราก็เห็นใจคนถูกหลอกกันแหละแ
เตือน
ครับ
ต่ไอคนที่มาหลอกเนี่ยขอแช่งให้ติดคุกติดตาราง
ครับผม
ให้หัวโตไปเลย
ใช่
ฮะ
ใช่
ไม่ต้องให้ออกเดี๋ยวไปหลอกคนในคุกอีก
ฮะ
ให้หัวโตจมูกโตไปเลย
ใช่ อ้าว เอ๊ะประโยชน์
ไม่ดีฮะไม่ดีครับอย่างเงี้ย
ไอ้นี่ก็ไอ้นี่ก็เอาอีกแล้วเนี่ย
อะไรอีกล่ะ
อะไรครับพี่กล้วย
ฝรั่งฝรั่งคนที่ขาบวมเนี่ย
โอ
ครับ
เขาบ้อกว่าฝรั่งขาบวมขอทานล่าสุดโผล่ที่พัทยา
นั่น
อ่า
บอกว่าคนไทยโง่
อ้าวไอ้นี่
ให้เงินเขามาใช้เอง
อ่าไอ้ขอทานบ้าให้เงินยังบอกเขาโง่อีก
หาว่าโง่อีกไอ้
เออ คน
นะ
แบบนี้
ไทยไม่ได้โง่
คนไทยมีน้ำใจ
เขาเรียกว่าคนไทยมีน้ำใจเห็นเพื่อนมนุษย์ด้วยกันตกทุกข์ได้ยากก็เอื้อเฟื้อ
ครับ
นะ
เผื่อแผ่ไง
เห็นบอกขาบวมอ่ะเนาะก็สงสารนะเนาะ
ครับ
เออ
ครับ
ก็ดูขาขนาดนี้
ดูที่น่ะ
โอ้โห
ไม่สงสารได้ไงเขาก็สงสารนะครับจากกรณีที่ชาวสังคมออนไลน์แชร์ภาพพร้อมข้อความเกี่ยวกับฝรั่งนั่งขอทานลักษณะขาบวม
มือ อืม
เป็นเท้าช้างที่บริเวณถนนข้าวสารภายหลังเรื่องถูกเผยแพร่ไปได้ไม่นานตำรวจท่องเที่ยวก็ได้ตรวจสอบพบว่าชายในภาพคือนายเบนจามินโฮเซ่อายุเก้าปี
อ่า
ชาวเยอรมันที่มาท่องเที่ยวในประเทศไทยได้สามอาทิตย์ตามรายงานระบุว่าเขาได้ทำกระเป๋าเงินและเอกสารหายระหว่างรอเพื่อนเดินทางมารับเพื่อที่จะไปส่งสถานทูตจึงตัดสินใจนั่งขอทานอยู่ตรงถนนข้าวสารนะสามวันแล้วอันนี้อันนี้ข่าวเก่านะมันเป็นอย่างนี้นะทีนี้คนไทยพอเห็นพอภาพ
โอ้ ครับครับ
ล่าสุด
เป็นข่าวมาก็ สงสาร
ใจบุญคนไทยใจบุญอยู่แล้ว
เออ
อ่าแม้กระทั่งคุณตำรวจก็เห็นไหมก็ไปนั่งถ่ายรูปให้กำลังใจกันว่างั้นเถอะ
ครับ ครับ
แต่ล่าสุดเพจ Thailand Police Story ได้รายงานว่าตำรวจสภ.พัทยาจับกุมนายเบนจามินโฮเซ่ที่ขาบวมและเคยนั่งขอทานเอาไว้ได้แล้วหลังจากที่นายเบนจามินโกหกคนไทยทั้งประเทศเรื่องทำเงินและเอกสารหายจนตำรวจท่องเที่ยวและสมาคมเยอรมันเฮลเข้ามาช่วยเหลือบนถนนข้าวสารและนายเบนจามินได้หลบหนีออกจากโรงแรมในวันที่สมาคมนัดไปทำพาสปอร์ตและ ไปขอทานอีกแถวพัดพงแน่
ออกไปพัดพงต่ออีก
นี่ย้ายที่ย้ายที่
ไป
โอ้โห
ไปขอพัดพงก่อนนะ
อ่า
ครับ
ก่อนที่จะไปพัทยาล่ะ
โอ้โห
และก็ได้นั่งรถไปท่องเที่ยวที่พัทยาดื่มสุราโอ้โหอย่างนี้ไม่น่าสงสารนะ
โอ้ได้ตังค์แล้วไปดื่มเหล้า
เออพอได้เงินก็ไปดื่มเหล้าเข้าไปเที่ยวบาร์ในผับทีนี้พอมันเป็นข่าวอ่ะคนก็จำได้ไง
ครับ อ่ะไอ้คนนี้แหละไอ้คนนี้แหละใช่ไหม
อ้าว
อ่ะ
คนนั่งขออยู่เขาเห็นน่ะ
เขาเห็นน่ะสิเออเขาเห็นว่าเนี่ยที่เป็นข่าวว่าตกทุกข์ได้ยากมาสองสามวันนี่เอง
ครับ ครับ
อ่า
เขาก็เลยแจ้งตำรวจที่พัทยามาจับกุมตัวและกักกันไว้ก่อนเนื่องจากก่อนหน้านี้นายเบนจามินอ้างว่า คนพัทยาเอออ้างกับคนพัทยาว่าคนไทยโง่เนี่ย
อ่า
โอ้โห
มันเจ็บใจตรงนี้แหละ
ครับ
ให้เงินเขามาใช้ฟรีๆตั้งห้าหมื่นบาท
โอ้โหไม่ใช่น้อยนะ
โอ้โห
อื
ฮะ
ห้าหมื่น
ม เออเมื่อเที่ยวเมื่อเที่ยวจนหมดแล้วจะกลับไปขอใหม่แน่
นั่น
มีแผนจะกลับไปขอใหม่อีก
โอ้โห
เอ
ได้
อหน้าแช่งให้ขายุบนะ
ได้ใจได้ใจ
ครับอย่าให้มันยุบให้มันใหญ่อย่างนี้แหละ
ให้มันใหญ่หรือจะให้ใหญ่กว่าเดิม
ให้ใหญ่กว่าเดิม
ให้ ให้มันใหญ่ทั้งตัว
<laughs> บอกว่าถ้าเที่ยวจนหมดเงินแล้วจะกลับไปขอใหม่แต่สุดท้ายตำรวจเมืองพัทยาก็จับตัวไว้แล้วพิจารณาแล้วไม่สามารถตั้งข้อหาได้อีกอ๋อไม่ตั้งตั้งข้อหาไม่ได้เหรอ
ครับ ตั้งข้อหา
เนื่องจากเงินนั้นเป็นเงินบริจาคอ๋อ
โอ้ไอ้นี่ก็คือว่า
ก็เหมือนว่าผู้มีจิตศรัทธา
เต็มใจให้เต็มใจให้
ใช่
ให้ด้วยความสงสาร
ครับ
ให้ด้วยความเสน่หางี้
ครับ
เอาแล้วไม่ตีความว่าเขาไปหลอกลวงมั้งเหรอ
มันน่าจะตีเป็นสิบแปดมงกุฎอะไรเงี้ยจะได้ไม่ต้องไป
อ่า
มัน
หลอกคนอื่นต่อ
ครับ
มันคงตีไม่ได้เขาถึง ฉะนั้นก็
เอาเอาเอาไม้อะตี
เอาง่ายๆกันต่อไปก็ขอให้ให้ใหญ่เลื่อนขึ้น
ครับ
ใหญ่จากขาแล้วเลื่อนขึ้นไปอีกขาหนึ่ง
อ๋อใหญ่ยันหัว
เอาถ้าเกิดมันมาใหญ่แค่ตรงเอวล่ะ
นั่นแหละครับ
มันไม่ดีใจแย่เหรอ
<laughs> นี่ตะกล้วย
คือให้เอวมันใหญ่ขึ้น
ถ้าไม่ใหญ่ตรงนั้นแกก็ต้องไปขุดหลุมทรายขนาดนี้แหละ
เออ ก็เอาเป็นว่าเนี่ยเขาหลอกลวงเขาเสแสร้งอย่างนี้นะครับพี่น้องที่ไปพบไปเห็นที่ไหนคิดจะสงสารจะให้เงินให้ทองก็คงไม่ต้องแล้วล่ะ
ครับ ครับ อย่างนี้ ก็ ไม่ต้องฮะถ่ายรูปลง
เนาะ
เฟซบุ๊ก แชร์กันไปเลยฮะว่าผู้ชายคนนี้ไม่สมควรช่วย
อ่า
นะครับถ้าตีเป็นด้านกฎหมายไม่ได้เจอก็ไม้หน้าสามตีหัวเลยครับส่งกลับเยอรมันไปเลย
ไอ้ยังไอ้ยังก็โหดร้ายเกินไปคุณ
เกินไปอีก
<laughs> แม่ไม่เคยเจอคนอย่างนี้
เออ
เออ
เออเวรแท้ๆจริง
นะครับ โอ้โหนี่มาหลอกลวงเขา
จริงๆเมืองไทยเราเนี่ยก็เป็นสยามเมืองยิ้มอยู่แล้วนะ
ครับ
ใช่
เห็นใครตกทุกข์ได้ยากเอาเอาเป็นว่าพี่น้องไทยเราลองลองลองขอความช่วยเหลือมาสิใช่ไหม
ครับ
เอาให้
อย่างเมื่อเร็วๆนี่ที่บอกว่าแกขาขาดแล้วลูกอายุสิบสองขวบ
ใช่
กลัวจะติดคุกเพราะว่าไปรับซื้อของโจรมาเนี่ย
ครับ
แกก็ประกาศว่าจะยกลูกสาวให้คนนั้นเดียวนี้ไปช่วยเหลือกันตรึม
โอ้คนไทยนี่ใจบุญอยู่แล้ว
เออ
เมื่อกี้พี่ยอดเดินมาเจอขอทานใต้สะพานลอยยังให้ห้าร้อยบาทเลยผมถามพี่ยอดทำไมใจดีจังเขาบอกกันนะพ่อผมเองเขาบอก
เออจริงไงน่ะ
พอผมเสียไปนานแล้ว
<laughs> หน้าคล้ายพ่อใช่ไหม
แล้วนี่เขา
มึง
เขาไปทำบุญบ่อยนะ
ทำที่ไหนพี่
ที่วัดที่ที่ลิเกกำพร้าวัดสระแก้วอ่ะ
โอ้ที่วัดสระแก้วจะมีเด็กกำพร้าคนส่งไว้ที่นั่น
ที่อ่างทองอ่ะ
ใช่
ไม่ทำบ่อยเลยเหรอ
ไปทำบุญบ่อยเดี๋ยวข้าวสารอาหารแห้งไปเรื่อย
อ้าว
เอาทำไมไปทำที่นั่นบ่อย
ๆก็ลูกแกอยู่ที่นั่นสองคน
ลูกโอ้โห
ลูกลูกชายเป็นพระเอกลูกสาวเราของตะกล้วยเขา
อ๋อเอาไปวัดสระแก้ว แม่พูดถึงเรื่องขอทานไปดูนี่พี่กล้วยครับ
เออ
ไปดูอะไรไป
อะไรฮะ
เขาบอกขอทานไฮโซ
เนาะ
นี่นะฮะขอทานไฮโซนะครับ
ไอ้นี่ แม่
ที่ไหนพี่ยอด
นี
โรงแรม่หรูอยู่โรงแรมหรูด้วยนะไม่ใช่โรงแรมจะกระจอกกระจอกนะ
ที่ ที่ประเทศจีนโน่นประเทศจีน
ประเทศจีนนะฮะ
ใช่
แม่พอขอทานเสร็จคุบก็เข้าไปกินข้าวในโรงแรมหรูๆช้อปปิ้งแบรนด์เนมแม่ก็ว่า
เขาบอกขอ โอ้โหไม่ธรรมดานะฮะเขาบอกแฉชีวิตขอทานไฮโซจากประเทศจีนนะครับ
ครับ
แกล้งนอนป่วยขอเศษเงินแต่กินอยู่หรูเดินดินเนอร์ที่โรงแรมห้าดาวช้อปปิ้ง
โอ้โห
เพชรแบรนด์เนมด้วย
ระหว่าง อ่าระหว่างดินเนอร์กับดินเหนียวเนี่ยมันเหมือนกันไหมพี่ยอด
ไม่เหมือนไม่เหมือน
<laughs> ดินเนอร์ก็ไปทานอาหาร
ดินเหนียวนี่พวกเรา
ดินเหนียวก็
ดินเดี๋ยวก็
ปั้นลูกกระสุน
ปั้น
ยิงนกยิงไก่
ตอนสมัยเด็กๆเลี้ยงควายอะนะ
ใช่โอ้โห แล้วจะให้แข็งไว้ไว้ก็ปั้นเสร็จแล้วไฟเผานะ
อ่าดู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 โรงแรมเขารู้ไหม
ครับ ดูโรงแรมนี่นะฮะ
กินกันอย่างฉ่ำอุราเชียว
โอ้โห
ตามรายงานจากเว็บไซต์เอเชียวันระบุว่าขอทานกลุ่มดังกล่าวหากินอยู่ในเมือง
ครับ ครับ
เจิ้งโจวมณมณมณฑลเอ๋อหนานประเทศจีน
อ๋อ
เริ่มต้นด้วยการกินแฮมเบอร์เกอร์แม่
โอ้โหแฮมเบอร์เกอร์ซะด้วย
แม่
แฮมเบอร์เกอร์
ครับ
เออกินแฮมเบอร์เกอร์เป็นอาหารเช้าในร้านฟาสต์ฟู้ดแม่
ว่าโถพระคุณเอ้ย
กินเนื้อและก็ดื่มเบียร์โอ้
โอ้
นั่น
โห
โห
สำหรับมื้อกลางวันมีแตงโมเลยนะ
โอ้โหกินหรูหรูกว่าพวกเราเลยเนี่ย
<laughs> น้ำปั่นแตงโม
โอ้โห
เอ อน้ำแล้วก็ไอศครีมเป็นของว่าง
แม่บอก
เวรกรรมเรายังกินส้มตำข้างถนนอยู่เลย
เออ
แล้วก็กินหรูมื้อเย็นที่โรงแรมห้าดาวแถมหลังจากกินข้าวเสร็จยังเดินช้อปปิ้งชมสินค้าในร้านเพชร
อืม
โอ้โหร้านเพชร
แบรนด์เนม
ปอดโท
อย่างคาเทียอีกด้วยเอานี่ไงนี่ไง
โอ้โห โอ้โห
นี่ไงไปแอบดูเพชรดูนาฬิกา
ไม่ธรรมดา ครับ
วิธีการหากินของขอทานขอทานกลุ่มนี้คือแซงมาเป็นนอนทำเป็นนอนข้างถนนทำเป็นป่วยหนักเพื่อเรียกร้องความสงสารทว่าวางขวดยาไว้ข้างๆนั้น
อืม
ก็จริงแต่ใส่เบียร์ไว้นะ
นั่นนั่นน่ะ
อ๋อเป็นขวดยาแต่ใส่เบียร์
นั่นน่ะ
โอ้โห
คนเห็นก็สงสารนี่นึกว่ายา
ครับคือถ้าไม่เมาแล้วไม่น่าด้านคอหรือไงก็ไม่รู้นะ
อืม
<laughs> คือเมาแล้วจะกล้าฮะ
<laughs> น่าจะ น่าจะเป็นไปได้นะ
ครับ
คือเมาแล้วทำได้ทุกอย่าง
โอ
พวก้นี้ก็ทำงานแล้วมีวันหยุดนะ
มีวันหยุดด้วย
คือคือเหมือนอย่างเราเหมือนอย่างเรามาอ่านข่าวในจันทร์ถึงศุกร์เนี่ยนะ
ครับ
ใช่
เสาร์อาทิตย์เราก็หยุดแล้ว
เสาร์เสาร์อาทิตย์เราก็หยุดเขาก็เหมือนกันเขาก็เสาร์อาทิตย์เขาก็ไปรีแลกซ์ไปช้อปปิ้งโน่นนี่นั่น
ครับ โอ้ไปเดินร้านเพชรอย่างเงี้ยนะ
เออ <laughs>
อ่าวันธรรมดาเขาก็มาทำงานเขา
แล้วก็ไม่เบานะรายได้เขาบอกคาดว่าจะมีรายได้จากการขอทานวันวันหนึ่งเนี่ยสูงถึง สองพัน ถึง สามพัน หยวนก็ประมาณ
โอ้โห
หนึ่งหมื่น ถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทไทยเราเลยทีเดียวนะ
โอ้โหวันหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นห้าพัน
โอ้
เรานี่
มีเบอร์เขาไหมครับลองโทร
นั่นนะดูดูเงินกองอย่างเห็นไหม
โอ้โห
โอ้โห
ครับ
ตอนแรกไอ้ผมก็นึกว่าเอ๊ะเศษกระดาษหรือใบไม้อะไรร่วงเขามากวาดกวาดรวมแต่นี่เป็นเงินหยวนนะ
โอ้โหเยอะมากเลยนะครับ
ยิ่งกว่า ส่งไอ้ไปยิงโชคอีกนะอ้าวชิงโชคโปรยกับมันนี่เยอะกว่าอีกอ่ะ
เออ ครับดูเนี่ยมองไกลๆหัวเหมือนพี่ยอดเลยเนี่ย
อืมเขา
เอ้า
<laughs> หัวเนี่ยมันเหมือนกันได้แต่นิสัยเนี่ย
ห้ามเหมือนกัน
มันมันอย่าไปเหมือนกัน
มันไม่มันไม่เหมือนกันไม่เหมือนกัน
ครับ
อ่าเขา
เราหากิน
เขาบอกว่าบางคนเนี่ยขอทานจนกระทั่งร่ำรวยส่งลูกส่งเต้าไปเรียนต่อเมืองนอกเมืองนาโน่นนะ
อือหือ
ใช่ใช่ มีมีข่าวมีข่าว
อันนี้ก็เมืองไทยเราก็ก็มีก็มี
ครับ มีครับเมื่อก่อนในกัมพูชงบูชาในบ้านเรานี่เต็มไปหมดนะตอนนี้กวาดล้างไปหมดแล้ว
เยอะ สมัยก่อนผมเคยขึ้นรถไฟจากกรุงเทพไปหาดใหญ่มีคนขาด้วนอยู่คน
ครับ ครับ
ขอทานจากกระบวนนี้ไปแล้วขากลับก็ขึ้นอีกกระบวนกลับมีเงินไม่รู้กี่ล้านน่ะ
อืม
อืม
นั่นไงเขาสงสารเนี่ยคนไทยเราก็บอกแล้วมันสงสารก็ก็ให้แต่กวาดล้างเนี่ยมันก็คงคงเก่าไปใหม่มาอีกอ่ะ
ครับ ก็ ครับมีมาเรื่อยเดี๋ยวนี้ก็เปลี่ยนรูปแบบมีเป่าแคนมีอะไรมาเรื่อย
อ่า
อืม
คนเป่าแคนนี่มีจริงนะคือว่าเอ่อเขาเช่าบ้านพี่หน่อยเชิญยิ้มพี่หน่อยเชิญยิ้มที่หัวงอกๆเล่นตลกอ่ะ
อ่าอ่า
อ่าอ่า
เขาบอกเช่าบ้านพี่หน่อยเดือนละพันสองแถวบุคโล
อืม
อ่า
นี่มีกฐินก็ชวนพี่หน่อยไปบ้านที่อีสานจังหวัดอะไรไม่รู้
อ่า
พี่หน่อยบอกพอกลับมาพี่หน่อยให้ไปอยู่ที่อื่น
ทำไม
ทำไม
เพราะบ้านเขาน่ะราคาเป็นสิบล้าน
โอ้โห
พี่หน่อยบอกราคาเป็นสิบล้าน
ขอทานเนี่ยนะ
คือคือไม่เชิงขอทานมีผัวกับเมียเดินเหมือนตาบอดเป่าแคนไปเรื่อยนะครับอ่า
อ๋ออ๋ออ๋อเขาเรียกวันนี้พก
อ่าวันนี้พก
วันนี้พก
วันนี้พกพเนจร
ครับ
ดวงตาของฉันมันมืดมิด
ของฉันมันมืดมิด
แต่ชีวิตฉันยังไม่มืดลงอ่ะนึกความ
แต่แต่แต่จริง แต่จริง
เอาตากล้องชอบ
แต่แต่บางคนเนี่ยเขามองผมไกลๆเขาบอกเอ๊ะนักกล้วยตาบอดหรือเปล่า
ตาตาบอดหรือเปล่า
เออความความจริงไปนั่งกันพอได้นะเนี่ย
จริงๆผมไม่ใช่คนตาบอดแต่ผมคนตาเล็ก
อ๋อคือลืมเต็มที่แล้ว
อืม
เนี่ยเต็มที่ได้แต่ถ้าลืมเต็มที่ได้อย่างงี้ถ้าลืมเต็มที่ผมจะเสียงต่ำอะไรอะไรการอะไรกันอย่างงี้
โอ้โหดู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 
เอาเป็นว่าต้องต้องพิจารณาดูให้ดีกันแล้วกันนะครับ
ครับ ครับ
ใครขอทานจริงขอทานปลอมเนี่ย
ใช่แต่คนไทยมันอดช่วยไม่ได้นะกล้วย
เออเขาไม่รู้จะ
คือ
ครับ
ทำไงอะนะ
คนไทยเราถือว่าให้ไปแล้วก็ทำบุญไปเขาจะไปไงก็
ครับ
บาปอยู่ที่ตัวเขาโดยมากจะคิดแบบนี้คน
ใช่
มันจะเป็นช่องว่างให้คนมาทำมาหากินอย่างนี้สิ
ไทยเรา ใช่
ครับวันนี้ต้องกวาดล้าง
เราก็ต้องปั๊มปามกันกันกันไว้หน่อยนะครับอ่าหมดเวลาอย่างเนี่ยเบรกแรกเนี่ย
ครับ เบรกแรกอ่ะ
ยัง
ฮะ
อ๋อหมดแล้วก็ต้องพักกันแล้วล่ะ
อ้าวพักซะหน่อยหนึ่งกิน
เอ้า
ครับผม
น้ำกินหน้าก่อน
จะพักไปขอทานนะ
ไม่ไปมาท่อพี่ยอดรับพ่อเพื่อกลับมาซะอยู่บนสะพานลอยอ่ะมากิน
จะไปขอใครที่นี่
เอ้ย
ข้าวกลางวันซะ
แกกลับมาแล้วเมื่อกี้แกโทรบอก
อ๋อเหรอเอาพักก่อนพักสักครู่ครับ
ครับ